เฮ้ยไฟ daylight ไหมโอ้โหโฉบเฉี่ยวมากๆเลย ไฟโปรเจคเตอร์ใหม่รูปทรงไฟใหม่ เอ้ยมันมีไฟตัดหมอกใหม่ด้วยไฟตัดหมอกแบบ LED มันเป็นรุ่นไหนกันนะ Mu X หรือเปล่า V-Cross หรือเปล่าหรือ Spark ตอนเดียวหรือเปล่า นี่มาดูกันนะครับ คันนี้มันไม่ใช่ที่พี่ต่ายพูดมาทั้งหมดเลยจริง ๆ แล้วนะครับ มันเป็นเจ้าตัว FRR หน้าใหม่นั่นเอง มันมาพร้อมกับไฟใหม่นะเจ้า FRR คันนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ต่ายพาไปดูกันอย่างใกล้ชิดเลย ก็รุ่นนี้นะครับเป็นของปี 2022 เลยไฟหน้าของเขาเนี่ยออกแบบให้มีความโฉบเฉี่ยวโอ้ไม่เหมือนรถบรรทุกเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวไฟ daylight เนี่ยโอ้โห มีมาให้ไม่น่าเชื่อว่ารถบรรทุกจะมีไฟ daylight ให้ แล้วก็ไฟหน้ามันเป็นแบบโปรเจคเตอร์ไฟที่สำคัญที่พี่ต่ายชอบแบบที่บอกไปเมื่อกี้เฮ้ยไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED นั่นเองนะครับถูกติดตั้งบริเวณกันชนด้านหน้าที่เป็นเหล็กของมันนะครับกันชนหน้าเขาจะมียางกันลื่นมาให้ด้วยโลโก้ของ Isuzu ก็จะเป็นโลโก้ Isuzu สีโครเมียมขนาดใหญ่นั่นเองเจ้าตัว FRR ตัวนี้นะครับก็มีขนาดที่1มีขนาดนะครับ190 แรงม้านั่นเอง ส่วนมากปกติเวลาที่เราดูรถนะเราก็จะบอกว่าตัว 190 ตัว 210 รุ่นนี้มันจะมีให้เลือกทั้ง 190 และ 210 อันนี้ก็จะเป็นหน้าของมันทั้งหมดนั่นเอง ตัวกระจกนะครับฝั่งของผู้โดยสารนะก็จะมีให้เลือก 2 ไม่ใช่ให้เลือก 2 ตัวมันมีมาให้ 2 ตัวก็คือกระจกมองด้านข้าง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกมองแนวกันชนนั่นเอง ส่วนฝั่งของผู้ขับขี่นะครับก็จะมีกระจกมองด้านข้างให้อย่างเดียว โอ้สุดยอดมากๆเลย รุ่นนี้นะครับราคาเงินสดเนี่ย จะอยู่ที่ 1,425,000 นะ 1,425,000 บาท ตัวนี้ยังไม่ได้หักส่วนลดพวกแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆ แล้วก็ช่วงความยาวนะครับที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวช่วงความยาวที่4 เมตร 2 นั่นเอง ก็เหมาะสำหรับการออกไปวิ่งพวกดำดินนะครับ ก็รถที่มีน้ำหนักเยอะๆ ความยาวที่4 เมตร 2 เนี่ยก็พอดีเลย พูดง่ายคือมันเป็นช่วงสั้นนั่นแหละจะบอกว่าความยาวที่เป็นช่วงสั้นมันก็ดูแปลกๆอยู่ ทีนี้เราไปดูกันนะครับ เจ้าตัวนี้เขาจะมาพร้อมกับยาง มันเป็นยาง Bridgestone แต่ว่าโลโก้มันก็จะดูแปลกๆ บางคนให้มันใช่ยาง Bridgestone ไหมเป็นยาง Bridgestone ครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นยางเรเดียลแบบมียางในนั่นเอง ก็ยางลักษณะแบบนี้นะ มันเหมาะสำหรับการวิ่งหลังถนน เพราะว่ามันทนความสมบุกสมบันได้มากกว่ายางเรเดียลแบบมียางในนั่นเอง ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวน็อตล้อทั้งหมดอยู่ 6 ตัวด้วยกัน แล้วก็บริเวณกันชนของเขาก็จะมีการติดตั้งไม่ใช่กันชนนะครับ ตรงประตูด้านข้างนั่นแหละเลยที่เหยียบขึ้นไปก็จะมีการติดตั้งไฟเลี้ยวมาให้ แล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ common rail นะครับ super common rail ตัวนี้รองรับยูโร 3 เรียบร้อยแล้วนะ รุ่นนี้นะครับเขาจะมาพร้อมกับเบรกลมนะแล้วก็เขาเรียกว่าโอ้โหเวลาเบรกนี่เสียงฟี่ฟี่ฟี่โอ้โหมันมากๆ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ของเขาเอ๊ะลืมถามพี่เปิ้ลกับพี่นันว่าเกียร์มันใช้เกียร์อะไรนะครับปกติมันจะใช้เกียร์อะไรสักอย่างนะที่เป็นเกียร์เยอรมันนะแล้วก็ตัวเชสซีเนี่ยมันออกแบบให้มีขนาดที่ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นมันจึงมีความแข็งแรงทนทานนะครับรองรับการต่อตัวถังในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานของลูกค้านั่นเองยางด้านหลังของเขาอันนี้ยางคู่หลังนะโอ้โห 1,425,000 เอ๊ะหรือว่า 1,445,000 เดี๋ยวดูใหม่แป๊บหนึ่งนะจำราคาผิด 1,456,000 ยังไม่รวมแคมเปญโปรโมชั่นนะยังไม่ได้หักส่วนลด 1,456,000 <laughs> เปิดราคาอันแรกก็ผิดไปแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้เขาจะมาพร้อมกับเพลาลอยนะด้วยความที่ก็เป็นรถบรรทุกมันก็จะเป็นเพลาลอยมาจากโรงงานเลยแหละไม่ต้องติดตั้งอะไรเพิ่มตัวไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้เขาจะถูก ติดตั้งมาไว้ในลักษณะแบบนี้ก่อนโดยไฟเลี้ยวเดิมๆจากโรงงานเนี่ยมันก็จะเป็นหลอดไฮโดรเจนนี่แหละก็เป็นสีเหลืองอำพันแบบนี้นะครับไฟเบรกก็จะเป็นไฟเบรกสีแดงแบบนี้แต่ว่าเวลาที่เราเอาไปต่อตัวถังใช่ไหมอู่เขาก็จะเอาไปติดเขาเรียกว่าไฟเลี้ยวแบบ LED ให้อันนี้ก็แล้วแต่อู่ก็แล้วแต่ลูกค้าจะดิวจะสั่งกันไปมียางอะไหล่มาให้1เส้นมันก็เป็นยางอะไหล่ที่มีขนาดเดียวกันนั่นแหละโอ้โหดู เฟืองท้ายของมันใหญ่มากๆเลยนะ มันไม่เหมือนรถปิกอัพเลยเนาะ โอ้เนี่ยกี่แผ่นมานี่ <laughs> โอ้เนี่ยมันมีชุดบนชุดล่างนะโอ้ หลายแผ่นมากๆมีหน้ามันถึงบรรทุกหนักได้แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับตัวถังน้ำมันที่มีขนาดความจุก็คือตัวนี้100ลิตรนะถ้าพี่ต่ายจำไม่ผิด100ลิตรแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูภายในห้องโดยสารกันบ้างรู้สึกว่ารุ่นนี้นะภายในห้องโดยสารของมันเนี่ยจะมีไฟมาใหม่ด้วยนอกจากไฟหน้าไฟ daylight อะไรของเขาเนี่ยนะครับก็จะมีเขาเรียกว่าไฟเพดานมาใหม่ด้วยใหม่ไม่ใหม่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจริงไหมโอ้ชอบไฟจริงๆเลยไปดูกัน ไปทีนี้เราก็ไปดูในส่วนของภายในห้องโดยสารนะด้วยความที่เอ้ยภายในห้องโดยสารมันกว้างมันโอ่อ่านะมันกว้างมากๆมากกว้างกว่าของรถเล็กอีกเพราะฉะนั้นเราจึงใช้กล้องที่เป็นมุมกว้างนั่นเองตัวนี้กระจกโอ้มันจะเป็นกระจกไฟฟ้าตัวนี้มันขึ้นไม่ออโต้นะแต่ว่ามันลงออโต้นั่นเองตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ central lock ด้วยสุดยอดมากๆเลยทุกคนตัวนี้เบาะนะครับมันจะเป็นเบาะปกตินี่แหละธรรมดาที่เรานั่งนี่แหละแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นที่ high-end มากกว่านี้มันก็จะเป็นเบาะลมนะเดี๋ยวมีโอกาสจะถ่ายให้ดูมันเคยมีมาอยู่แต่ว่าถ่ายไม่ทันก่อนจะเข้าไปภายในห้องโดยสารนะก็เหยียบนะครับอันนี้ก็โชว์สกอร์นิดนึงนะ <laughs> แล้วก็จับตัวนี้นะก็เข้าไปได้ง่ายๆแล้วนั่นเองโดยเบาะนะครับของเขามันก็จะเป็นเบาะ PVC นะวัสดุมันทำมาจากคล้ายหนังนี่แหละการใช้วัสดุแบบนี้นะครับมันดีตรงที่ว่า เขาเรียกว่ายังไง ทำความสะอาดง่ายแล้วก็มีความทนทานด้วยตรงภายในห้องโดยสารของเขานะครับมันออกแบบให้มีขนาดใหญ่อันนี้เราสามารถบรรทุกลูกเรือไปได้อยู่3คนนะใช้คำว่าลูกเรือเลยแล้วกันนะครับก็จะเป็นคนขับผู้ช่วย ส่งของขึ้นของอะไรก็ว่ากันไป3คนก็แบ่งหน้าที่กันไปนะสลับกันขับช่วยกันแบกของไอ้นี่ ไอ้ตัวไฟเพดานใหม่เนี่ย มันเป็น LED ด้วยเฮ้ยแต่เปิดไม่เป็น <laughs> มันเปิดยังไงของมันวะพยายามหาเปิดแล้วมันเปิดไม่ได้เนี่ยมันเปิดให้แต่ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ไม่รู้เปิดยังไงนะแล้วก็บริเวณ ด้านบนนะครับเขาก็จะมีพวกที่บังแดดให้ตัวใส่ของก็มีให้เหมือนกันนะตรงนี้มันจะมีที่เปิดเวลาจะเปิดเราเปิดแบบนี้นี่ เนี่ยไอ้ก๊อกแก๊กอย่างเงี้ยใช้เป็นอยู่นี่จะเป็นแบบนี้แล้วก็บริเวณคอนโซลด้านหน้าของเขานะครับก็ออกแบบให้มีความกว้างตามขนาดของห้องโดยสารเขานั่นแหละก็จะเป็นแบบนี้เลยระบบความบันเทิงเนี่ยถึงก็จะเป็นรถบรรทุกนะเขาก็มีมาให้เหมือนกันเนี่ย CD MP3 แอร์ก็ออกแบบให้มีการใช้งานง่ายโอ้โหแต่ว่ามันก็มีเขาเรียกว่าฟังก์ชันเยอะพอสมควรนะตรงนี้นะครับปรับทิศทางของลมปรับได้เยอะมากๆตัวนี้ก็จะเป็นตัว เพิ่มพัดลมแอร์นะครับน้ำยาแอร์ นี่อันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยของเขาพวงมาลัยเนี่ยด้วยความที่มันเป็นรถบรรทุกเพราะฉะนั้นการที่มันมีวงที่ใหญ่นะครับมันจึงทำให้ผู้ขับขี่สามารถเลี้ยวได้ง่ายนั่นเองรถแรงด้วยตัวมาตรวัดนะครับมันก็แสดงข้อมูลการขับขี่ต่างๆให้ผู้ขับขี่ได้ทราบนะครับไม่ว่าจะเป็น ความร้อนน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับแบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยก็มันก็มีเตือนให้นะแล้วทีนี้นะครับตัวเกียร์รุ่นนี้มันจะมาพร้อมกับเจ้าตัว เกียร์ธรรมดาตัวนี้มีเกียร์6เป็นเกียร์6 speed นะก็การเข้าเกียร์ก็ง่ายมากๆนะครับตำแหน่งที่มันอยู่เกียร์ว่างก็จะเป็นตรงนี้ นะครับตรงนี้ เข้าเกียร์กันนั่นไป เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันนิดนึงไป มันสุดยอดจริงๆภายในมันก็มีเท่านี้แหละอันนี้เปิด แล้ววะ โอ้ย <laughs> หาที่เปิดเจอแล้ว <laughs> นี่ โอ้ยนี่ทุกคน มันมีสวิตช์แยกนะโอ้โห ก็ เรียกว่าหรูหรากันเลยทีเดียวโอ้โหมันสุดยอดจริงๆเลย เดี๋ยวทำให้ดูใหม่ทำให้ดูใหม่แม้ดีนะมือบอลไปหากดดูเมื่อกี้ปุ๊บนี่ เนี่ยสวิตช์มันอยู่ตรงนี้สวิตช์เปิดมันอยู่ตรงนี้